โอเคมาต่อกันอีกสักคลิปนะครับสำหรับงานซ่อม inverter Hybrid Off Grid ของ Luxpower นะครับตอนนี้ก็รื้อบอร์ดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวเมนบอร์ดเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย มันจะแยกในส่วนของบอร์ด control ไปอยู่อีกที่หนึ่งด้านบนอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูจุดเสียกันนะครับนี่นะ มีรอย IGBT ระเบิดตูมตามเห็นไหม ก็พวกนี้ก็เป็น IGBT หมดเลยทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวนะครับก็ไม่รู้ว่าทำหน้าที่อะไรกันบ้างเดี๋ยวไล่วงจรละเอียดอีกทีนึงนะครับย้ำอีกทีนึงเดี๋ยวดราม่ากันอีกนะครับว่าโอ้เห็นบอกว่าเครื่องดีเครื่องแพงทำไมยังพังอยู่นะครับตัวนี้พังเพราะลูกค้าต่อระบบผิดเองลูกค้าก็ยอมรับมาตรงๆนะครับตัวนี้สรุปพังเพราะ user เองเพราะลูกค้าผู้ใช้งานเองนะครับต่อผิดนะ ต่อ AC จากอีกเครื่องมาโดยใช้แผงชุดเดียวกันนะครับมันไม่ได้นะ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง MOSFET นะครับน่าจะฝั่ง converter DC to DC ขับหม้อแปลงนะครับ นี่เป็น capa ใช้ทั้งหมด4ตัว capa สเปค250โวลต์นะครับน่าจะอนุกรม2แล้วก็มาขนาน2ชุดนะครับก็ประมาณ50โวลต์ความจุที่นี่ 1,800 ไมโครฟาราดต่อตัวนะครับ รายละเอียดวงจรค่อนข้างดีแล้วก็อะไหล่ค่อนข้างที่จะแตกต่างก็ถ้าพวกหม้อแปลงไหม้นี่อันนี้งานเข้าเลยนี่ ไม่รู้จะหาอะไรได้ไหมนะครับนะแต่ถ้ามีเครื่องมาเยอะๆแน่นอนเดี๋ยวก็มี บอร์ดอะไหล่นะครับนี่นะ โอเค ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆจุดต่อแบตเตอรี่ก็คล้ายๆกับบอร์ดรุ่นก่อนๆที่เคยซ่อมมาแต่จะแตกต่างในส่วนของรายละเอียดนี่จุด current sensor อยู่ตรงนี้ เครื่องอื่นก็อยู่ที่อื่นนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็พามาชมเป็นคลิปที่2แล้วหากใครยังไม่ดูคลิปแรกก็ย้อนไปดูคลิปแรกก่อนได้นะ นี่ โอเค ก็โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวก็ตรวจซ่อมตามระบบไปนะครับเสียจุดไหนเราก็ไล่เช็คไปเรื่อยๆมันบอกไม่ได้ว่าอะไรจะเสียบ้างนะครับต้องไล่เช็คไปเรื่อยๆด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นี่ เอาอีกแล้วนะครับเคลือบมาหนาอีกแล้วนะครับ งานดีนะครับแต่เวลาซ่อมนี่ว้าวุ่นเลย นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ